สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่สำนักปฏิบัติธรรมหลวงปู่ทวดบูรพาอยู่ที่ ตำบลคลอง11ศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรสามพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามไปเรื่อยๆ เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ หลวงปู่ทวดซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการปฏิสังขรณ์ใหม่เพราะว่าองค์หลวงปู่ทวดนี้ก็ เกี่ยวกับเรื่องสีก็เก่า ค่อนข้างจะทรุดโทรม ทางสำนักก็เลยมีการพัฒนาการขึ้นมาใหม่โดยการปฏิสังขรณ์ ทาสีทำสีใหม่อยู่ในขณะนี้เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับผู้ชมได้ดูได้ชมกันทางคลิปนี้ถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสำหรับคลิปนี้เราจะอยู่กันโดยประมาณ 10 กว่านาทีต้นๆนะครับเราจะอยู่กันโดยประมาณ10 กว่านาทีต้นๆดูกันให้จบคลิปถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจถือว่าเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาไปในตัว สำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ สำนักปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ทวดบูรพา สถานที่แห่งนี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา จากหลายๆที่มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ทวด เหยียบศีรษะหรือว่าหลวงปู่ทวดเหยียบหัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้เราคิดว่าบางคนบางท่านอาจจะมีความทุกข์มีความลำบากมีความเดือดร้อน ก็ ต้องการอยากแสวงเกี่ยวกับ ทางด้านความสุขโดยการทำบุญขอโชคขอลาภขอพรถ้ามีโอกาสก็มาที่ สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่ทวดบูรพา อยู่ที่ตำบลคลอง11ศอก อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับคลิปนี้อาจารย์นัทก็จะขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตอนนี้เราก็จะพา เพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ วิหารของหลวงพ่อพุทธโสธรสามพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเยี่ยมชมไปเรื่อยๆไปที่หลวงปู่ทวดบูรพาที่ประดิษฐานอยู่ บริเวณในเรือหรือว่าหลวงปู่ทวด ประดิษฐานนั่งบนเรือ ช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนี่ก็คือหลวงปู่ทวดที่ประดิษฐานอยู่บนเรือที่กำลังมีการ ปฏิสังขรณ์ใหม่ทาสีใหม่อะไรใหม่ต่างๆก็ติดตามเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ สถานที่บริเวณตรงนี้ก็เป็นในลักษณะ กลางสระน้ำขนาดใหญ่หลวงปู่ทวดก็อยู่บริเวณกลางสระน้ำก็เป็นทำเลที่แลดูดีเราก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ครั้งหนึ่งตอนที่สำนักปฏิบัติธรรมนี้เกิดขึ้นใหม่ๆก็ยังมีพี่น้องประชาชนมาไม่มาก อาจารย์นัท และอาจารย์หญิงก็ได้มาถ่ายทำเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับพี่น้องสาธุชนได้ดูได้ชมกันและเราก็ได้ทำนายสถานที่ตรงนี้ไว้ว่าต่อไปสถานที่ตรงนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนานี้สุดท้ายแล้วจนถึงวันนี้พี่น้องสาธุชนพี่น้องประชาชนก็แห่แหนกันมาในช่วงวันเสาร์ช่วงวันอาทิตย์ก็จะมีพี่น้องประชาชนมากันเยอะเลยถ้าวันธรรมดาประละประไลทั้งวัน อย่างน้อยๆ ก็ยังถือว่ามีโอกาสอย่างมากมายที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระปิดทองพระขอพรพระ เราก็ ขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมบุญสร้างกุศลกัน เวลาที่เรายังเหลืออยู่พยายามสร้างความดีทำบุญทำกุศลกันให้เยอะๆการทำบุญเยอะๆนี่ก็เป็นการดีอย่างหนึ่ง เปรียบเสมือนว่าเราเก็บกักตุนเสบียงไว้ในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังมีเวลาเหลืออยู่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็สร้างบุญทำกุศลสร้างความดี เพื่อตัวของเรา มิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่ทวดบูรพา ก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง Nut Travel Thai Temple ยังไงก็ช่วยติดตามด้วยนะครับติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแรงใจให้กับพวกเราด้วย สำหรับคลิปนี้ เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆเราคิดว่า ความสุขเล็กๆนี้ เรามอบให้กับผู้ชม หวังว่าท่านคงจะมีความสุขไปกับ การดูการชมของเรา ก็ ติดตามกันถ้ามีโอกาสก็ เดินทางมาที่สำนักปฏิบัติธรรมหลวงปู่ทวดบูรพาแห่งนี้เดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ระยะการเดินทางจากถนนสาย304ก็ไม่ไกลจนเกิน ก็มีป้ายบอกตลอดระยะทางที่จะให้เพื่อนๆและผู้ชมได้เดินทางเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นเรือของหลวงปู่ทวดบูรพาที่หลวงปู่ทวดประดิษฐานอยู่บนเรือตอนนี้ทางสำนักก็มีการปฏิสังขรณ์ทาสีองค์หลวงปู่ แล้วก็ช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณ ในท้องเรือ แต่ก็มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาปิดทองกันอย่างมากมายที่บริเวณตรงนี้ เราก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ สถานปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ทวด แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาขอพร บางคนขอพรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ก้มศีรษะลงไปใต้ฝ่าเท้าของหลวงปู่ เป็นลักษณะการ เท้าเหยียบศีรษะ ขอโชคขอลาภขอพรกำจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีก็ให้หลุดพ้นไป นี่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมกันอยู่ที่บริเวณสถานที่แห่งนี้ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ก็เหลือเวลาอีกพักหนึ่งยังไม่จบนะครับ ยังไงก็ช่วยกันติดตามชมกันให้จบคลิปสำหรับวันนี้บรรยากาศดีแดดร้อนจัด ท้องฟ้าสดใส สำหรับช่วงนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณน้ำตกจำลองที่อยู่ด้านหลังของหลวงปู่ทวด ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันตามร่มไม้ก็มีหรือว่าตามสถานที่นั่งพักผ่อนก็มีก็เป็นบรรยากาศที่ดีอยู่บริเวณสระน้ำ ช่วงนี้ อากาศร้อนมากแต่ก็ยังโชคดียังมีลมพัดแผ่วๆก็ยังสามารถที่จะทำให้บรรเทาความร้อนไปได้ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสระน้ำก็มีเป็ดน้อย ว่ายน้ำอยู่ในสระน้ำนะครับวันนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาพักผ่อนหย่อนใจเกี่ยวกับแบบธรรมชาติ เพราะว่าอาจารย์นัทชอบดอกไม้สวยๆชอบต้นไม้สวยๆ อาจารย์หญิงก็ชอบต้นไม้สวยๆชอบดอกไม้สวยๆเหมือนกันแล้วก็ชอบธรรมชาติเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็พาผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่ทวดบูรพาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ที่เป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็ มาไหว้พระสร้างบุญทำกุศลมาปิดทองพระได้บุญได้กุศลกันเต็มๆสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจกันให้จบคลิปถูกใจแล้วก็ขอฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราถือว่าเป็นการเผยแผ่ ช่วยวัดช่วยพระศาสนาให้มีความเจริญสืบเนื่องไปในพุทธศาสนานี้สร้างบุญทำกุศลเวลาที่ยังเหลืออยู่สร้างกันเยอะๆบุญกุศลนี้จะไม่ไปไหน ก็จะอยู่กับพวกเราติดตัวพวกเราไปได้ตลอดไป ตรงนี้ก็เป็นวิหารของหลวงพ่อพุทธโสธรสามพี่น้อง ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆ ก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งที่เราได้สร้างบุญร่วมกุศล ในครั้งนี้เราถือว่าเรามาเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนา เผยแผ่สถานปฏิบัติธรรม ช่วยพระศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินมาเที่ยวกันประละประลาย เราก็จะพาผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณ สวนป่าซึ่งเป็นธรรมชาติที่อยู่บริเวณ สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ อย่างน้อยๆเราเชื่อว่าคลิปนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆและผู้ชมไม่มากก็น้อย อันไหนที่ดีแล้วก็ ช่วยกันส่งเสริม อันไหนที่บกพร่องเราก็จะพยายามแก้ไข สำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงค่อนท้ายรายการแล้ว ก็เหลืออีกเวลาไม่นานแล้ว เดี๋ยวอาจารย์นัทก็จะ หมดเวลาลง เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีก สำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง อาจารย์นัทก็จะต้องขออำลาพาจากไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีก ตรงนี้ก็เป็นปลาที่ พี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญแล้วก็จะมาให้อาหารปลากันบริเวณตรงนี้ สำหรับช่วงนี้ หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่ ก่อนจะลาจากไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน ก็ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ หมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับ